สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Oilly Channel อีกแล้วเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าลุคนี้เป็นลุค work from home แบบเป็นลุคแบบว่า work from home ใสๆสีชมพูมีความเป็นสาวหวานมาคู่กับผมลอนอ่ะเดี๋ยวแต่งยังไงไปดูกันเลยจ้า มาจ้าทุกคนจ้าวันนี้ก็เราจะมาแต่งหน้ากันเลยนะจ๊ะทำงานอยู่บ้านก็ต้องแต่งหน้านะเพราะว่าบางทีแบบหัวหน้าโทรมาเฮ้ยเข้าซูมด่วนอะไรอย่างเงี้ยต้องวิดีโอคอลอะไรอย่างงี้แบบตกใจไม่ได้นะเราก็จะมาแต่งหน้ากันเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลุคแบบเบาๆเนาะลุคใสๆสีชมพูอะไรอย่างงี้อารมณ์เหมือนตื่นนอนแล้วก็คือสวยเลยอะไรอย่างงี้ตะกร้าเครื่องสำอางจ้ะทุกคนควรนะวันนี้เดี๋ยวจะใช้ของ cushion เยวดามนะจ๊ะ เขาจะได้ลุคเป็นความผิวแบบเป็นงานผิวอะทุกคนขออนุญาตเก็บน้องม้าเราก่อน ควรจะบอกว่าทุกคนคนเราอะเหมือนหน้าเราอะมันจะมีช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเราใช้สกินแคร์ตัวนี้แล้วมันเลิศมากแม่แล้วมันก็จะมีช่วงนึงที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วแม่มันต้องเปลี่ยนครีมแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเขาจะมีความฉ่ำแบบของผิวอารมณ์ประมาณนี้เลยอารมณ์เหมือนเราแบบหน้า glow หน้าเงาเป็นสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆอ่ะทุกคนก็ใช้ตัวนี้ดีเลยโอยจะใช้แป้งนะคะของทวิลพัทใช่ไหมใช้แป้งจุ่ม อารมณ์เหมือนแบบหน้าเงาๆแบบนี้ City Color นะคะว่าจะมาทำ shading กรอบหน้า จมูกเลยสำคัญคือดั้งต้องพุ่ง โอ้ยอ่ะจะให้ลุคมันเป็นลุคแบบ สาวหวานๆเราจะเน้นชมพู 4U2 CM8 เราก็จะใช้แปรงหัวจิกๆนะ การที่ทำแบบนี้มันจะให้ใต้ตาเราอะมันดูมีความเบิ่งโตมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะมาที่ palette ของ Tarte อีกทีหนึ่งนะคะใช้สีที่ชื่อว่าลาเต้เราจะทาใต้ตา เพื่อให้เขามีความ smooth มากขึ้นกว่าเดิม
No, I won't leave you here. We can run together.
แล้วก็ Sunset นะคะ
Run together. They will shoot us from behind. We both die. So, how's about you here? They will kill you. No, don't worry about me.
ใต้ตานิดนึง ก็ใช้ ไฮไลท์ของ ETH
For our country.
งานคิ้วนะคะ ก็เหมือนเดิมปัดฝุ่นคิ้วไปก่อน มองไปข้างนอกนี่คือ PM แบบโอ้ทั้ง PM ทั้งโควิด ไม่รู้กูจะกลัวอะไรก่อน โควิดไม่กลัว กลัวเครดิตบูโรมากกว่าจ้ะเราจะใช้ตัวสะดุ้ง สำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้ตัวนี้นะคะ แนะนำว่าอย่าพยายามปัดซ้ำหลายรอบ คือถ้าปัดอะให้ปัดประมาณ2รอบใน1คิ้วอะมันก็ต้องมีแค่นี้เนาะ คนนึงมันจะมี4คิ้วก็ไม่ได้เนาะนั่นถ้าปัดซ้ำเยอะๆอะเขาจะเกาะกันเป็นคราบ มันจะแก้ยากมาก บอกเลยประสบการณ์คือโดนมาแล้ว ลาเมล่าว่าจะ วาดช่วงหางคิ้ว เราจะไม่มายุ่งในส่วนที่เราปัดมาสคาร่าแล้วนะ ไม่งั้นน้องจะเป็นคราบ ปัดแก้มมันก็จะใช้ของตัวที่เราทาตา พยายามจิ้มสีแล้วก็เคาะออกนะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างจะชัด ก็ปาดมาที่จมูกนิดหน่อย สาวสุขภาพดีกินมะเขือเทศวันละ8โลอะไรอย่างงี้ ไฮไลท์ของ With NY นะคะ ดัดขนตาจ้ะ ของ Gino McCree ก็จะปัดมาสคาร่าของ Maybelline ฝาชมพู จริงๆหน้าถ้าเรารู้สึกว่ามันเงาไปอ่ะ ก็ไปเอาแป้งอ่ะทุกคนมาตบๆทับ ใช้ของสะสี41อ่ะทุกคนเสร็จแล้วทำผมนะคะผมมานิดๆของเราวันนี้นะคะก็เป็นลุคแบบ work from home สีชมพูแบบว่าสาวหวานตื่นมาแล้วผิวสุขภาพดีอะไรอย่างงี้นะคะไปแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ออต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Oilly K ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดติดตาม Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
So beautiful. I am in heaven? Yes.